เราก็จะมาลองเล่นในส่วนของหน่วยกันบ้างนะคะ มาที่ Tag Configuration นะคะ แล้วก็กดในส่วนของ Engineering Unit นะคะ เราจะทำการเปลี่ยน Unit นะคะ เราจะทำการสร้าง Dimension ใหม่ขึ้นมานะคะ ก็ไปที่ตัว Unknown นะคะ เลือกเป็น General Unit Name ก็เป็น Gallon นะคะ ดับเบิลคลิกได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราทำการสร้าง Dimension ที่เป็นในส่วนของ Volume นะคะ แล้วอันนี้เราก็ใช้หน่วยเป็นแกลนะคะ ก็ apply ได้เลย cancel เห็นไหมคะ จาก unknown มันก็จะเปลี่ยนเป็นตัวแกลลอนให้เรานะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งในการสร้างหน่วยใหม่นะคะ ให้เราทำการคลิกขวาที่ Engineering Unit แล้วก็เลือกเป็น New Engineering Unit นะคะ Unit Name นะคะ ก็ อันนี้สามารถทำตามได้เลยนะคะ วิกำลังทำในส่วนของ lab ที่ 1 นะคะ อันนี้เป็น step ที่ 30 นะคะ ก็กด finish ไป ปึ๊บ นี่นะคะ หน่วยอันนี้ก็คือหน่วยใหม่ที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้นะคะ มันก็จะขึ้นมาโชว์เรานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ก็หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนทุกอย่างใน SMC แล้วเนี่ย ให้เราเนี่ยทำการกด commit บางทีมันก็ไม่ขึ้นตัว commit ให้วิกดนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูแท็กกัน เราลองมาดูกันว่ามันมีอะไรเปลี่ยน ซึ่งอันเนี้ยถ้าวิ track ได้ว่ามันมีการเปลี่ยนหน่วยเกิดขึ้นเนี่ย แสดงว่าที่เราทำการ config ไปเมื่อกี้เนี่ย มันก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริงนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ มีการสร้างหน่วยใหม่นะคะ โอเค